สัจธรรมว่างมีครั้งที่หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ท่านคงโหย่วฮันเหลินเมตตาเมื่อวันที่สองกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สวัสดีองค์เดิมแห่งญาณตนทั้งหลาย ขอกราบองค์เดิมด้วยความเคารพนอบน้อมจริงใจ วันนี้ตรุษจีนวันที่สอง ขออวยพรทุกท่านอยู่เย็นเป็นสุข ราบรื่นทุกประการ สมความปรารถนา ประสบความสำเร็จดังใจคิด ใจคิดอะไร คิดมีไม่มี ว่างไม่ว่าง กลับสู่องค์เดิมของพวกเรา พวกเราต้องมีความปลื้มปิติยินดี มีความสุข จะมีความสุขปิติยินดี ต้องมีสภาวะ ต้องมีทักษะเชี่ยวชาญในการผันมีไม่มี ถ้าเป็นความมี พวกเราอาจยากที่จะยินดีปรีดาขึ้นมาได้ เพราะอนันตชาติมา ชีวิตคนเราล้วนอยู่ในความว่าง พวกเราไม่รู้ เธอพิจารณาดู มีใครบ้างไม่ได้อยู่ในอัตตารับรู้ข้างในความว่าง อีกทั้งเป็นอย่างนี้ชั่วนิรันดร์ ทุกขณะจิตเชื่อมโยงติดต่อกัน เพราะฉะนั้นพวกเราต้องรู้ว่าทุกคนอยู่ในอัตตารับรู้ ข้างในอัตตารับรู้ผูกมัดไว้แน่น จับไว้แน่น หลงไหลมาก จับเสียงและรูปลักษณ์ไว้อย่างดึงดัน ทำไมพวกเรามีอนุสัย อุปนิสัย ความเคยชิน จุดบกพร่อง นิสัยที่สะสมมานานแก้ไม่ได้ มีอวิชชา มันคือสภาวะที่จับสิ่งรับรู้ในความว่างสำแดงออกมา มันคือการยึดติดอย่างหนึ่งที่แอบแฝงอยู่ในความมีมากมาย ดังนั้นพวกเราต้องเข้าใจพวกเราอยู่ในความว่าง สิ่งที่อัตตารับรู้อยู่ในความว่าง สิ่งแรกที่พวกเราต้องรู้ก็คือ อะไรคืออัตตาจริงหรือตัวฉันจริง อะไรคืออัตตาปลอมหรือฉันตัวปลอม อัตตาจริงกับอัตตาปลอมต้องทำความเข้าใจให้ชัดเจน อนันตชาติมา พวกเราล้วนใช้อัตตาปลอม อัตตาปลอมอยู่ที่ความมี ความมีอยู่ในจิตใจ อยู่ในอินหยาง อยู่ในกฎแห่งกรรม ความมีอันไหนบ้างไม่มีกฎแห่งกรรม ความมีอันไหนบ้างไม่มีใจ ความมีอันไหนบ้างไม่มีกรรมสนอง ความมีอันไหนบ้างไม่มีความทุกข์ ความมีอันไหนบ้างไม่มีการต่อสู้ ความมีอันไหนบ้างไม่มีสามเหลี่ยมหกแหลม ความมีอันไหนบ้าง มีคนเอาได้ ไม่มีใครเอาได้ เพราะมันคือมีไม่มี เพราะพวกเราไม่รู้ ความหลง ความโง่เขลาที่เป็นอนันตชาติ ความมีกิเลส การรับบาปมากมาย รับทุกข์มากมาย ความพัวพันมากมายที่ไม่มีจุดเริ่มไม่มีจุดจบ อุปสรรคมากมาย พวกเราทุกข์กันมาเป็นอนันตชาติแล้ว กฎแห่งกรรมกับอัตตารับรู้ตอบสนองซึ่งกัน ถ้าความมีอัตตารับรู้นี้ก็เป็นอัตตาปลอม ถ้ามีไม่มีอัตตารับรู้นี้ก็เป็นอัตตาจริง ถ้ากฎแห่งกรรมมีไม่มี อัตตานี้เป็นอัตตาจริง ดังนั้นถ้าเธอมีความทุกข์ กัดกลุ้ม เสียใจ โกรธ ทรมาน จิตใจเศร้าหมอง มีสภาวะทั้งปวงมาพันธนาการ ก็เพราะมีกฎแห่งกรรม มีกฎแห่งกรรมเพราะพาเหตุปัจจัยมา พวกเรายังอยู่ในอินหยาง อยู่ในจักรวาลโลกของกฎแห่งกรรม โลกของกฎแห่งกรรมก็คือโลกของจักรวาล เพราะเป็นรูปลักษณ์ พวกเราสามารถจำมัน รูปลักษณ์นี้มันคือมีไม่มี พวกเราสามารถใช้มัน อนันตชาติมา ธรรมลักษณ์ที่ผ่านเข้ามาในชีวิตพวกเรา จำไว้มากเหลือเกิน พวกเราเข้าใจว่ามันเป็นความมี มันแค่ให้พวกเราใช้เท่านั้น ต้องใช้อย่างแยบยล ใช้อย่างมีไม่มีให้เกิดประโยชน์ ไม่ใช่ยึดติดมัน ไม่ใช่ไปครอบครองมัน พวกเราไม่เคยเอาได้ มันคือมีไม่มี ต้องทำความรู้แจ้ง ทำไมพวกเราต้องมาเกิดแก่เจ็บตาย ต้องเผาต้องฝังไม่สิ้นสุด เพราะพวกเราอยู่ในธรรมวิถีเกิดดับ ยึดติดความมี จึงมีเกิดมีดับ มีดับมีเกิด มีมามีไป มีไปมีมา นอกเสียจากว่าเธอต้องค้นพบแสงสว่างดั้งเดิมของฟ้าดินจักรวาล แสงมีไม่มีว่างไม่ว่าง เธอก็ไม่มีเกิดไม่มีดับ ไม่มีมาไม่มีไป ไม่อยู่ในธาตุห้า ก้าวพ้นสามโลก ไม่ว่าคนหรือสัตว์ล้วนอยู่ในอินหยาง พวกเรามีชีวิตอยู่ในเสียงและรูปลักษณ์ พอได้ยินเสียงหรือเห็นรูปลักษณ์ก็จะรัก ชอบ เกลียด โกรธ ดำรงชีวิตอยู่ในเสียงและรูปลักษณ์ ไม่มีจุดเริ่มแรก ไม่มีจุดสิ้นสุด เสียงและรูปลักษณ์มาลงโทษพวกเรา มาผูกมัดพวกเรา มาทิ่มแทงพวกเราให้พวกเราบาดเจ็บ มาทำร้ายพวกเรา มารับทุกข์มากมาย ต้องมาเกิดมาตาย ต้องมารับกรรมสนอง เพราะไปยึดติดเสียงและรูปลักษณ์ จึงต้องมาเกิดอีก ชีวิตคนเราทุกข์มากมาก ไม่มีคนไหนไม่ทุกข์ ต่อให้เธอเป็นมหาเศรษฐี เธอมีอำนาจใหญ่ที่สุด เธอมีความรู้สูงที่สุด ล้วนมีความทุกข์ไม่สิ้นสุดเหมือนกัน คนเรายึดติดมาก เพราะความมี ความมีที่อยู่ข้างในความว่างมีหลายชนิด เช่น ความมีที่เป็นกุศล ความมีที่เป็นอกุศล ความมีที่เป็นอวิชชา ทุกความมีไร้ขอบเขต ล้วนอยู่ในความว่าง การเกิดก็อยู่ในความว่าง การตายก็อยู่ในความว่าง มาก็อยู่ในความว่าง ไปก็อยู่ในความว่าง การเปลี่ยนแปลงทั้งปวง สภาวะทั้งปวง บุญสัมพันธ์ทั้งปวง การตอบสนองทั้งปวง สาเหตุทั้งปวง ผลกรรมสนองทั้งปวง ล้วนอยู่ข้างในความว่าง สภาวะของเธอ ความคิดของเธอ การเกิดของเธอ ตั้งแต่เกิดจนบัดนี้ ล้วนเปลี่ยนแปลงปรากฏออกมาจากความว่าง ความมีไม่มีความนึกคิด ความนึกคิดอยู่ในความว่าง มีการจำจึงเกิดความคิด มันเป็นธรรมวิถีว่าง ธรรมวิถีว่างเป็นวิถีแห่งจิต จิตคือธรรมวิถี ธรรมวิถีคือจิต ธรรมวิถีก็คือลักษณะ พวกเราชอบยึดติดธรรมวิถี แล้วเอาธรรมวิถีมาผูกมัดผู้อื่น ถูกธรรมวิถีผูกมัดก็ไม่สามารถหลุดพ้น มีธรรมวิถีก็ไม่ได้ ไม่มีธรรมวิถีก็ไม่ได้ มันคือมีไม่มี ว่างไม่ว่าง ว่างไม่ว่าง มีไม่มี ดังนั้นพวกเราต้องเข้าใจ ธรรมวิถีและรูปลักษณ์คือมีไม่มี ก็จะไม่ทุกข์ ถ้าไปยึดติดว่ามี มันก็จะตีเธอจนตาย พวกเราชอบเชื่อสิ่งที่มาจากภายนอก บำเพ็ญสิ่งที่มาจากภายนอก สิ่งที่มาจากภายนอกก็มีไม่มี ไม่ใช่ความมี ทุกสิ่งทั้งปวงที่เธอสัมผัสมา ผ่านทางตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ ล้วนคือมีไม่มี ดังนั้นชีวิตเป็นมายาปลอม ชีวิตเป็นอนิจจัง ชีวิตคือเกิดดับ ไม่ใช่แท้จริง สิ่งที่เป็นแท้จริงคืออะไร สิ่งที่แท้จริงต้องคืนสู่สภาวะดั้งเดิมของลักษณะที่แท้จริง ลักษณะที่แท้จริงไม่มีลักษณะ โฉมหน้าดั้งเดิม โฉมหน้าที่แท้จริง การยึดติดของคนน่ากลัวมาก เพราะพวกเราคิดแต่เรื่องมี พวกเราต้องทำความเข้าใจใหม่ เห็นมีคือมีไม่มี เห็นว่างคือว่างไม่ว่าง เห็นว่างคือว่างไม่ว่าง คือหลักธรรมสากลแห่งการสรรสร้างแต่เดิมมา เห็นมีเป็นมีไม่มี คือหลักธรรมสากลแห่งการใช้ ว่างไม่ว่างคือการสรรสร้าง มีไม่มีคือการใช้ให้เป็นประโยชน์ การสร้างกับการใช้เป็นหนึ่งแก่นเดียวกัน เป็นหนึ่งลักรวม ฟ้าดินจักรวาลมันทะลุหมด เชื่อมโยงหมด สื่อถึงหมด ดังนั้นพวกเราต้องเข้าใจให้ถึงที่สุด พวกเราหลงทางมานานแสนนานแล้ว พวกเราต้องอาศัยทุกคนมาผันทุกคน อาศัยทุกคนมาส่งเสริมทุกคนให้ประสบความสำเร็จบรรลุพุทธะ จึงเป็นของจริงแท้แน่นอน ดังนั้นขอให้ทุกท่านตื่นรู้ ตื่นแจ้งถึงโฉมหน้าดั้งเดิมที่แท้จริง ทุกสิ่งอย่างทั้งปวงต้องปลดปล่อย ต่อผู้อาวุโส ต่อพ่อแม่ ต้องภักดีกตัญญู ต้องคล้อยตาม ต้องสำนึกคุณ เรื่องที่ไม่สมบูรณ์ พวกเราต้องยอมรับผิด ต้องขอขมาสำนึก จึงสามารถคืนสู่โฉมหน้าดั้งเดิม ถ้าเธอมีการแก้ไขแล้ว เธอจะมีความสุขมาก อบอุ่นมาก สุขสบายมาก พวกเราต้องสร้างชีวิตที่มีปัญญา สามารถช่วยเหลือชาวโลก เพราะคนเรายังมีความทุกข์มาก มักจะใช้อัตตาปลอม รู้ปลอม อัตตาปลอมก็คือยึดมี ถ้ามีไม่มีก็คือรู้จริง รู้จริงก็ผันมีไม่มี ข้างในสิ่งที่อัตตารับรู้มีไม่มี สิ่งที่รู้คือเสียงและรูปลักษณ์ มันคือวัตถุ วัตถุคือมีไม่มี ผันเป็นเสียงแยบยล รูปลักษณ์แยบยล จึงสามารถผันถึงรูปกายแยบยล ธรรมกายแยบยล ถึงธรรมกายธาตุ ถ้ายึดมีก็จะได้กายเนื้อที่ต้องเน่าเหม็น ต้องใส่เสื้อเนื้อหนัง ถอดไม่ออกสักที ต้องเวียนว่าย ทุกอย่างยิ่ง ตอนนี้พวกเราหาเจอหนทางหลุดพ้นแล้ว ต้องถือโอกาสครั้งนี้บำเพ็ญให้สำเร็จ ต้องรู้จักชื่นชมสรรเสริญคนอื่นตลอด ให้คนอื่นดี ให้แสงสว่างคนอื่น เธอจึงสามารถมีแสงสว่างสาดส่อง ปีใหม่แล้ว ขอให้พวกเราใช้ชีวิตให้มีคุณค่า ใช้ชีวิตให้มีความสุข วันนี้หากพูดไม่สมบูรณ์ มีสิ่งที่เสียมารยาทต่อทุกท่าน ขอให้ทุกท่านปลดยกโทษให้อภัย สำนึกคุณแล้ว สำนึกคุณอีก ขอบคุณแล้ว ขอบคุณอีก สวัสดี